สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วค่ะกับนกนะคะ ซิ่นศรีสัชนาลัยสุโขทัยนะคะ วันนี้มาคุยเรื่องผ้าที่เป็นงานต่อเชิงยกนะคะ เป็นซิ่นตะวานะคะของศรีสัชนาลัยสุโขทัย วันนี้มีสีตะวาเชิงยกหลายเฉดสีมาให้ชมกัน แต่ว่าก่อนชมซิ่นตะวานกมาพาชมนี่ก่อนค่ะ เป็นซิ่นหมักโคลนแบบสามเชิงนะคะ ซิ่นหมักโคลนแบบสามเชิงต่อกันเป็นผืนนะคะ แต่ผืนนี้มีลักษณะพิเศษกว่าผืนอื่นค่ะ พิเศษยังไงก็คือพิเศษตรงที่ว่าน้องเป็น งานไหมค่ะ นี่ค่ะ ตัวดอกจะเป็นงานไหมค่ะนี่ค่ะ พื้นสีครีมนะคะ พื้นครีมยกดอกด้วยไหมนะคะนี่ค่ะ วันนี้นกจะมีมาให้ชมสองผืนตัวซิ่นก็น้องก็จะเป็นลายมนสิบหกนะคะ สวยๆ อันนี้ยกด้วย สีกรมค่ะ สีกรมเข้มๆแบบนี้ค่ะ น้องก็จะสวยใส่แล้วก็มีความเงาเงานี่ค่ะ ดูไม่เยอะค่ะผืนนี้นกหลอกบอกเลยค่ะ มีมาให้ชมสองผืนก็คือเฉดสีนี้จะเป็นสีอ่าเข้มนิดนึง อีกผืนหนึ่งก็จะเป็นสีสว่างสว่างนี่ค่ะ อันนี้เป็นสีอ่าส้มนะคะ ยกใหม่ด้วยสีส้มค่ะเห็นไหมคะ ดอกก็บนพื้นสีครีมเหมือนกันค่ะ น้องก็จะสดใส ใส่แล้วก็นี่ค่ะ ผืนนี้ใส่แล้วก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ เห็นไหมคะว่าดอกน้องจะมีความเงาเงา อันนี้นกปูผ้ากาวเรียบร้อยแล้วนะคะนำให้ชมก่อนค่ะ ในราคา สองพันแปดร้อย บาทนะคะ มีอยู่แค่สองผืน ใครถูกใจรีบ จับจองได้เลยนะคะ อันนี้เอามาให้ชมค่ะ ราคาอาจจะแตกต่างกันขึ้นอยู่กับวัตถุดิบแล้วก็ช่างทอฝีมือนะคะ อันนี้ค่ะ นกมีมาสองผืน ใครสนใจก็ทักที่เพจได้นะคะ เพจเสื้อซิ่นผ้าพื้นเมืองสุโขทัย หรือแอดไลน์ได้เลยค่ะ นี่เห็นไหมคะ น้องก็จะมีความเงาเงาแบบนี้ค่ะ ยืนฝ้ายแล้วก็ดอกไหมนะคะ อ่ะมาดูซิ่น ซิ่นตะวาที่นกจะพามาให้ชมหลายๆผืนในวันนี้นะคะ อันนี้เป็นสีที่เป็นเอกลักษณ์หรืออัตลักษณ์ของที่นี่ค่ะ ทุกบ้านจะมีสีนี้คือเขียวหัวเป็ดหรือเขียวใบไม้เข้มอะค่ะ อันนี้นะคะ นกบอกเลยนี่ค่ะ ตะวาลักษณะของซิ่นตะวาก็จะเป็นริ้วริ้วสีพื้นแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีงานเข็น เข็นที่เป็นแถบแบบนี้ค่ะ เข็นอันนี้ก็จะเกิดจากสีเหลือง สีแดง แล้วก็สีดำนะคะแล้วก็มีริ้วเล็กๆแบบนี้ค่ะ ขนาบสองข้างอีกนี่ค่ะน้องก็จะนี่ อันนี้ต่อกับเชิงนี่ค่ะ อันนี้เป็นเชิงสามแถวนะคะเรียกว่าลายบัวไหลหมู่นะคะต่อหัวแดงเชิงแดงแบบนี้ค่ะทุกบ้านจะต้องมีซิ่นสีนี้ใส่ไปงานแต่งได้หรืออะไรได้ค่ะนี่ค่ะเชิงน้องก็จะสวยแบบนี้ เห็นไหมคะ เชิงแบบนี้หายากนานๆจะมีมานะคะอันนี้ ผืนแรกเป็นสีเขียวมาเป็นคู่ค่ะ เผื่อใครอยากได้ให้เพื่อนด้วยนี่ค่ะเป็นคู่แฝดตัวซิ่นเหมือนกันแต่อ่าเชิงคนละแบบนะคะอันนี้ก็หัวซิ่นสีแดงเหมือนกันเป็นซิ่นตะวาสีเขียวนะคะนี่ค่ะ อันนี้เชิงจะเป็น นี่ค่ะ เชิงจะเป็นลายสิบสองหน่วยตัดนะคะนี่ค่ะ สวยๆแล้วแต่คนชอบว่าจะชอบเชิงไหนนะคะหรือจะเอาไปเป็นคู่ก็ได้ใส่คู่กันพี่น้องหรือเพื่อนในโรงเรียนเดียวกันหรือเพื่อนที่ทำงานเดียวกันนี่ค่ะสามารถใส่ได้ทั้งคู่ค่ะ ผ่านไปแล้วนะคะสีเขียวต่อไป ขออีกเขียวนึงค่ะอันนี้เป็นสีเขียวพาสเทลนะคะหรือเขียวมิ้นท์นะคะเป็นสีเขียวพาสเทลอันนี้จะอ่อนหวานค่ะนี่ค่ะเห็นไหมคะ สีเขียวพาสเทลตะว้าเหมือนกันนะคะนกบอกเลยชุดนี้มาด้วยตะว้าสีนี้จะหวานค่ะ แล้วก็ต่อด้วยเชิง เชิงเป็นลายบัวไหลหมู่นะคะเห็นไหมคะน้องก็จะมีสามแถวหนึ่งสองสามซึ่ง ไม่ค่อยมีมานะคะจะนานๆมาครั้งหนึ่งเชิงแบบนี้นะคะนี่ค่ะ ใครชอบสีไหนก็ ทักทายจับจองกันได้ค่ะอันนี้มาให้ชมนะคะนี่ค่ะ ถ้าใส่แล้วน้องก็จะออกมาอย่างนี้ ใส่กับสีเขียวได้ใส่กับเสื้อสีเขียวหรือสีแดงได้นะคะนกบอกเลยค่ะเพราะว่าเชิงเขาเป็นเชิงแดงซิ่นบ้านเราค่ะ นี่ค่ะจะใส่กับสีเสื้อสีแดงก็ได้นะคะหรือว่าสีเขียวก็ได้น้องก็ใส่ได้อ่าต่อไปนะคะ ต่อไปเป็นสีแดงขอสีแดงแรงฤทธิ์นะคะอันนี้ค่ะ สีแดงนะคะสำหรับอ่า คนที่ชอบแจ่มนะคะใส่กับเสื้อสีแดงแล้วไปแบบเป็นชุดเดียวกันได้เลยค่ะชุดนี้ค่ะแดงทั้งชุดค่ะ หัวแดงตัวแดงแล้วก็เชิงแดงนะคะเชิงนี่ค่ะ เป็นเชิงลายแปดขอนะคะสวยๆเห็นไหมคะเชิงแดง ใส่กับเสื้อสีแดงแล้วแจ่มจะโดดเด่นมากค่ะสีแดงเห็นไหมคะ น้องก็จะมีริ้วที่สวยงามริ้วจะออกสีเหลืองทองเห็นไหมคะทุกผืนก็จะเหมือนกันนี่ค่ะใส่แล้วก็นี่นกบอกแล้วผืนนี้แจ่มค่ะ ใครสนใจทักได้นะคะอ่าต่อไป อ่าจากสีเขียวสีแดงแล้ว ต่อไปก็ขอเป็นสีเหลืองนะคะ สีเหลืองนี่ค่ะ เชิงเชิงนี่ค่ะเป็นลายสิบสองหน่วยตัดนะคะเชิง เชิงนี้สังเกตดูว่าเชิงน้องจะเป็นงานสองก็สวยนะคะข้างบนเป็นสีดำข้างล่างเป็นสีแดงซึ่งเป็นงานทอยากกว่าปกติค่ะ แล้วก็ สวยเหมือนกันแล้วแต่บางคนชอบความมีเสน่ห์นะคะดูดีๆน้องก็จะมีเสน่ห์ของเขาในตัวเขาแล้วก็ตัวซิ่นสีเหลืองแบบนี้ค่ะ ต่อเวลาใส่ เห็นไหมคะ ก็จะเป็นสีเหลืองแล้วหัวแดงเชิงแดงแล้วก็มีสีเชิงด้วยสีดำแบบนี้ค่ะ ชุดนี้นะคะในราคานะคะ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบบาทนะคะ แล้วก็ จะมีค่ะอันนี้สีม่วง ม่วงพาสเทลนะคะสีแบบนี้เลยค่ะสวยๆแล้วก็ต่อด้วยเชิงนี่ค่ะ เชิงน้องก็งามค่ะอันนี้เป็นเชิงอ่ามนสิบหกนะคะ ลายมนสิบหกค่ะเห็นไหมคะ น้องก็ smooth soft แล้วก็ต่อด้วยหัว อันนี้หัวจะเป็นสีแดงเข้มนะคะซึ่งรับกับเชิงเห็นไหมคะนี่ค่ะ สีนี้สีม่วงสวยค่ะใครที่ชอบสีม่วงนะคะนกบอกให้รีบจับจองมีแค่ผืนเดียวค่ะอันนี้และสีนี้ก็ไม่ค่อยจะมีให้เห็นบ่อยๆนะคะสีนี้ สีม่วงเนี่ยค่ะไม่ค่อยจะมีให้เห็นนะคะอ่ะต่อไป มาสีดำค่ะวันนี้สีดำสีดำจะมีให้ชมสามผืนนะคะแต่ว่าเชิงซิ่นจะแตกต่างกันนะคะวันนี้ แล้วริ้วก็แตกต่างกันเห็นไหมคะ อันนี้ริ้วสีเหลืองทองสองผืนนี้เชิงต่างกันเห็นไหมคะ แล้วแต่ค่ะ ส่วนอันนี้จะเป็นริ้วสีชมพูออกชมพูนะคะเพื่อให้เข้ากับตัวซิ่นเห็นไหมคะการออกแบบซิ่นเดี๋ยวดูทีละผืนผืนนี้ค่ะ เห็นไหมคะผืนนี้ ตะวะสีดำริ้วสีออกโทนชมพู หัวดำนะคะเพื่อให้เข้ากับตัวซิ่นที่เป็นสีออกโทนโทนชมพูนะคะชมพูม่วงกะปิอะไรอย่างเงี้ยค่ะเห็นไหมคะ เชิงน้องจะเป็นลายนี้ถามว่าสวยไหมผืนนี้ก็สวยนะคะใส่สามารถใส่ไปงานพูดถึงงานอะมงคลได้นะคะเห็นไหมคะ สีน้องจะไม่เด่นฉูดฉาดจนเกินไปนะคะนี่ค่ะต่อไปอ่ะขอเป็นผืนนี้ก่อนนี่ค่ะ ผืนนี้เห็นไหมคะว่าเชิงน้องจะโดดเด่นมากเห็นไหมคะแล้วก็รับกับตัวที่เป็นริ้วสีเหลืองทองแบบนี้นะคะอันนี้เชิงน้องก็จะเป็นลาย อ่าน้ำอ่างนะคะสลับสีชมพูกับเขียวนะคะแล้วก็เป็นเชิงงานสองก็สวยแบบนี้นะคะ นี่ถ้าใส่แล้วก็นี่แหละค่ะจะเป็นสีดำเข้มดำสนิทนะคะแล้วทุกผืนเป็นงานทอมือของบ้านเราค่ะต่อด้วยเชิงนี้เชิงเป็นงานเมืองรองนะคะสวยๆแบบนี้ค่ะ ผ้าบ้านเราจะใส่แล้วไม่ย้วยนะคะนกบอกเลยใส่แล้วไม่ย้วยแล้วก็ไม่หดค่ะสีไม่ตกค่ะใส่นานเพราะว่าชาวบ้านบ้านเราทอใส่เอง ทุกบ้านที่นี่จะมีผ้าของศรีสัชนาลัยสุโขทัยนะคะ ทุกหลังคาเรือนจะมีนี่ค่ะอันนี้เป็นสี สีดำเชิงลายมนสิบหกนะคะเป็นหนึ่งในเก้าลายของซิ่นบ้านเราค่ะแล้วส่วนตรงนี้นะคะที่เป็น เนี่ยที่เป็นริ้วอย่างนี้ทุกคนไม่ต้องได้ซิ่นบางคนได้ซิ่นไปเห็นริ้วสีขาวๆอย่างนี้ไม่ต้องตกใจนะคะอันนี้จะเป็นหมายป้ายที่ช่างทอทำไว้เพื่อให้รู้ว่ามันถึงขีดที่เขากะไว้แล้วนะคะจะเป็นยาสีฟันหรือแป้งค่ะเวลาซักก็จะออกไม่มีผลต่อผ้านะคะเนาะ เนี่ยสีขาวๆแบบนี้เรา ทำไมถึงไม่ซักก่อนคือจะได้รู้ว่านี่คือผ้าใหม่จริงผ้าทุกผืนที่เรามาใช้คือผ้าทอออกจากกี่นะคะแล้วก็เอามาตัดต่อ เป็นซิ่นได้เลยนะคะไม่ได้นำไปซักก่อนนี้ค่ะผืนนี้ แต่ละผืนก็จะมีความงามแตกต่างกันนะคะอันนี้เป็นซิ่นตะวาที่นกมาให้ชมมีผืนหนึ่งค่ะอันนี้แถมค่ะ งานแถมนะคะอันนี้เป็นซิ่นเข็นค่ะ เข็นนะนะคะสีเขียวสีเขียวอ่อนกับนี่ค่ะ สีออกเขียวเขียวกับสีโทนม่วงค่ะเข็นเขียวม่วงนะคะม่วงอ่อนค่ะม่วงพาสเทลกับสีเขียวน้องก็จะเป็นสีประมาณนี้อ่อนสวยงามค่ะต่อกับเชิงนี่ค่ะ เชิงสวยๆเชิงลายสิบสองหน่วยตักนะคะแล้วก็ประยุกต์ นิดหน่อยค่ะนี่ค่ะใส่แล้วหัวแดงเชิงแดงนี่ค่ะสวยนะคะผืนนี้สวยละมุนมากเพราะว่าน้องออกสีอ่อนแล้วเขาก็จะมีลายของเขาค่ะเห็นไหมคะเป็นลายเล็กๆเล็กๆแบบนี้ค่ะ ชุดนี้นะคะในราคา หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาทนะคะใครสนใจผืนไหนสามารถทักถามนกได้ค่ะในเพจเสื้อซิ่นผ้าพื้นเมืองก็ได้หรือว่าจะเป็นแอดไลน์มาหานกก็ได้นะคะ นกสามารถที่จะตอบได้ทุกคำถามหรือใครสนใจผ้าก็สามารถสอบถามได้หรือผ้าที่มีอยู่มาสอบถามว่าใช่ผ้าสุโขทัยไหมหรืออะไรเงี้ยค่ะเพราะว่านกก็อยากให้ผ้าสุโขทัยเป็นที่รู้จักของคนทั่วไปฝากกดถูกใจเป็นกำลังใจให้นกด้วยนะคะแล้วก็ฝากติดตามเพจด้วยเพจเสื้อซิ่นผ้าพื้นเมืองสุโขทัยแล้วก็กดถูกใจเป็นกำลังใจใน YouTube ด้วยค่ะคลิปนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย